ถ้าพูดถึงทีวีชุมชน พี่ก็อยากให้เขานำเสนอในเรื่องราวเกี่ยวกับชุมชน คือเหมือนกับว่าถ้าสมมุติอย่างชุมชนแม่กาใช่ไหมคะ เออเขา มีแบบเป็นจุดเด่น อย่าแม่กานี่มีอะไรเป็นจุดเด่นพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพี่ไม่ใช่คนอย่างเขามีจุดเด่นหรือว่ามีผลิตภัณฑ์ของแม่บ้านหรือว่าเป็นของชุมชนที่เด่นๆเลยพี่อยากให้ไปทำในแนวแบบสารคดี เพื่อที่จะเผยแพร่ให้กับชุมชนอื่นๆได้รับรู้ ประมาณนี้มากกว่า อย่างเช่นตอนบ้านบัวใช่ที่เป็นบ้านบัวที่เขาจะทำพวกอะไรนะเครื่องปั้นดินเผาหรือว่าอะไรนะ ที่เป็นสถานโบราณบ้านบัวนี่แหละพี่ก็อยากให้ ทำสารคดีแต่ก็มีคนไปทำมาแล้วนะสารคดีทันในการเผยแพร่ เรื่องของ โบราณสถานบ้านบัว ก็อยากให้มีเผยแพร่ตรงนี้เพื่อให้ชุมชนอื่นได้รับรู้แล้วก็สามารถอาจจะเป็นรายได้มาเพิ่มให้กับชุมชนนั้นโดยที่ว่าเขามีนักท่องเที่ยวเข้ามา เพื่อเข้ามาดูและก็มาดูในแนวศึกษาความรู้เพื่อนำไปปฏิบัติและเผยแพร่ในชุมชนอื่นๆอีกต่อไป
ค่ะก็อยากจะให้ทีวีชุมชนเนี่ยอาจจะเป็นแบบมีรายการที่ดีที่สร้างสรรค์แล้วก็แบบไม่ให้นำในสื่อของ สิ่งที่ให้เด็กลอกเลียนแบบนำไปใช้ในทางที่ผิดค่ะอยากให้ไม่ต้องกระทบกระเทือนถึงชีวิตจริงมากแต่เน้นในการนำไปใช้ในชีวิตจริงได้แค่นั้นค่ะ
สำหรับคุณน้าก็อยากจะมีละครที่มีสาระดีๆหรือสารคดีที่มีข่าวเกษตรกร ที่เขาอยากทราบการปลูกพืชไร่ผสมผสานว่าเป็นอย่างไร อยากให้นำเสนอหลากหลายรูปแบบไม่น่าเบื่อ มีสาระแล้วก็มีความบันเทิง มีเสียงหัวเราะ มีละครสร้างสรรค์สังคม ที่ แนวคิดให้แก่สังคมได้ค่ะ
อยากให้เป็นแบบชักชวนออกกำลังกายลดพุงอะไร กินอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ ให้หา มีสมุนไพรอะไรที่ ดี กินอาหารดีๆต่อสุขภาพ